บี เพื่อเรายอมจำนน
ผมในฐานะอดีตคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล ขอยืนยันว่าเราไม่ได้กระทำการผิด ล้มล้างการปกครองหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง
แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าผมมีความมั่นใจเหลือเกินในเพื่อนๆที่สู้กันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ตั้งแต่ก้าวไกล พวกเขาจะสามารถทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาไหนขอเสียงคนภูเก็ตหน่อยแล้ว บายดีไหมคิดถึงอย่างแรงเลยนี่ น่าจะเป็นเวลาครบเกือบ1 ปีแล้วครับที่พี่ชายของผมคุณหมอโอ เปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ของภูเก็ต ผมก็เป็นหนึ่ง ในแกนนำสมัยตอนที่ยังเป็นอดีตก้าวไกลลงพื้นที่มา ช่วยเปิดตัวเขาและบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าคนนี้คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของเกาะภูเก็ต ก็บอกไว้แล้วว่าจะให้ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ เขาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเพราะวันนี้พี่น้องก็เห็นแล้วว่าสสเขตทั้ง3เขตเป็นของอดีตพรรคก้าวไกลและปัจจุบันก็ยังอยู่กับพรรคประชาชนครับพี่น้องครับสสเขตก็มีแล้วสสบัญชีรายชื่อคนภูเก็ตก็ไม่ใช่ใครที่ไหน รังสิมันต์โรม น้องชายสุดที่รักของผมที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่สสอย่างเต็มที่ในการกำจัดอาชญากรรมข้ามชาติของบ้านเมืองเราซึ่งเป็นงานที่เสี่ยงซึ่งเป็นงานที่อันตราย แต่พ่อลูกอ่อนอย่างรังสิมันต์โรมก็ยังเต็มไปด้วยเลือดของคนภูเก็ต กรีดเลือดเขาออกมามีคำว่าภูเก็ตกับสีส้มอยู่ข้างในอะครับพี่น้องไม่เชื่อเหรอ เพราะความเป็นภูเก็ตเขาบอกเขาไม่กลัวเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไทย เขาบอกอยากจะเป็นนายกอบจ.แบบที่ดูแลคนในใส่ใจคนนอก อยากให้ภูเก็ตไม่ใช่เป็นเฉพาะสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศหรือนักท่องเที่ยวอย่างผม อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีสาธารณสุขที่ดีมีการศึกษาที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเท่าเทียมกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ภูเก็ตแห่งนี้ พอจะครบแล้วมีสสเขต3มีสสบัญชีรายชื่ออย่างน้อยก็หนึ่งที่ผูกพันกับภูเก็ต พวกนี้คือฝ่ายนิติบัญญัติมีอยู่3หน้าที่ครับพ่อแม่พี่น้อง อันที่1ผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้า อันที่2ผู้แทนพี่น้องประชาชน อันที่3คอยตรวจสอบรัฐบาล ไม่ได้มีงบประมาณไม่มีงบประมาณในการบริหารงานจัดการแต่อย่างใด งบประมาณที่มาจากภาษีของพวกท่าน มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของพวกท่าน หมอโอคนนี้ครับที่จะเป็นนายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้องชาวภูเก็ต และบริหารแก้ปัญหาเหล่านั้น ยกตัวอย่างให้พี่น้องเห็น ผมทำการบ้านก่อนลงพื้นที่ จังหวัดภูเก็ตรายได้ค่อนข้างที่จะดี ถึงแม้ว่าตอนนี้ต่อหัวอาจจะยังไม่เช่าตอนก่อนวิกฤตโควิดก็ตาม แต่ดัชนีความก้าวหน้าของประชาชนเป็นที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องที่เคารพรัก ยกตัวอย่างให้เห็น 2-3 ตัวอย่าง เพราะเขาเบอร์2เอาสัก2ตัวอย่างแล้วกันพี่น้องจะได้จำได้ว่าเบอร์2อันที่1อาชญากรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ภูเก็ตแห่งนี้ เรื่องของอุบัติเหตุยานยนต์เคยเป็นหมออยู่บริหารอยู่เห็นว่าอุบัติเหตุในภูเก็ตมากมายขนาดไหนเป็นหมอเกี่ยวกับสมองด้วย ก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่าถึงแม้งบประมาณอบจ.จะสูงมากที่ภูเก็ตถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาอยู่ที่ภูเก็ตถึงแม้ว่ารายได้ต่อหัวของพี่น้องชาวภูเก็ตจะสูงเป็นอันดับต้นๆของภาคใต้แต่ปัญหาที่ยังเป็นอันดับต้นๆของประเทศเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องอาชญากรรม นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะเป็นน่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่ง เพราะข้างหน้านี้มีแต่วัยรุ่นฟันน้ำนมอยู่กับผมทั้งนั้นเลยเอาตบมือให้อนาคตคนภูเก็ตหน่อยแล้ว มีการเก็บข้อมูลเด็กอายุ0ถึง5ขวบว่าพัฒนาการไปถึงไหนแล้ว ปรากฏภูเก็ตติด top 3แต่จากฝั่งหลังท้ายครับพี่น้องครับ อันนี้นี่เป็นหน้าที่ของนายกอบจ.ชัดๆ เพราะอบจ.มีหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ ครูคลังช่างหมอ พอใครมาถามพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ที่นี่บอกทำไมฉันต้องไปเลือกนายกอบจ.อบจ.มีประโยชน์อย่างไรอบจ.มีหน้าที่อย่างไร พี่น้องตอบเขาไปชัดๆ แน่นๆเลย ครูคลังช่างหมอ ครูก็คือโรงเรียนอบจ.ที่น้องๆพวกนี้มีโอกาสที่จะได้เรียน คลังก็คือการหารายได้เข้าสู่จังหวัด ช่างก็มีหน้าที่ซ่อมถนนซ่อมน้ำซ่อมไฟ หมอก็มีหน้าที่แบบหมอดูแลสาธารณสุข เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น pain point ของภูเก็ตอย่างเรื่องอาชญากรรม อย่างเรื่องอุบัติเหตุ อย่างเรื่องพัฒนาการของเด็ก0ถึง5ขวบ ท่านต้องเลือกอบจ.คนเก่งคนดีให้ได้ อย่าให้เป็นโอน้อยออกยังไม่รู้ว่าใครจะได้เอาโอเลอศักดิ์ไปเลยดีกว่าไม่ต้องโอน้อยออกอย่างนี้ดีไหมพี่น้อง แล้วพี่น้องลองคิดดูถ้าบอกว่าเฮ้ยใน70กว่าจังหวัดนี้อันดับหนึ่งที่แย่ที่สุดเรื่องอาชญากรรมคือภูเก็ต ท่านลองคิดดูว่าไอ้สสบัญชีรายชื่อน้องชายของผมใบพลูรังสิมันต์โรมขึ้นมาจับมือพร้อมกับสสเขตอีก3เขตและนายกหมอ รวมพลังกันนี่อาชญากรรมในภูเก็ตไม่ลดลงให้มันรู้ไปครับพี่น้องครับ ท่านต้องการนายกอบจ.ที่มีวิสัยทัศน์ท่านต้องการนายกอบจ.ที่ทำงานเป็นทีมท่านต้องการนายกอบจ.ที่ทำงานได้อย่างไร้รอยต่อกับคนในพื้นที่อย่างสสเขตสีส้ม ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ เพราะฉะนั้นท่านลืมเบอร์อื่นไปได้เลย จำได้อยู่เบอร์เดียวนั่นคือเบอร์ นั่นคือเบอร์ นั่นคือเบอร์พร้อมๆกันพอดคือเบอร์ แล้วเราจะพัฒนาให้ยิ่งขึ้นไปอีกเพราะภูเก็ตมีศักยภาพที่ดีมีศักยภาพมากกว่าเรื่องเกี่ยวกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มีพรรคการเมืองมีรัฐบาลเอ๊ะก็ไม่ใช่รัฐบาลนะน่าจะเป็นพ่อของรัฐบาลอีกทีนึง บอกว่าอยากจะทำภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อจะเป็นการโจมตีกันทางการเมืองแต่อย่างใดรู้สึกเห็นด้วยอยากให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เกิดขึ้น แต่อยากให้ไปไกลกว่าบิตคอยน์ อยากให้ไปไกลถึงบล็อกเชนเลย บล็อกเชนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำให้กับคนภูเก็ต ตอนนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนมากมายผมพาดหัวให้พี่เลยพิธากล้าวบอกอยากเห็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปได้ไกลกว่าบิตคอยน์ไปให้ถึงบล็อกเชนลดความเหลื่อมล้ำให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตผมหมายความว่าอย่างไงครับ บล็อกเชนเนี่ยนะพี่น้องมันคือการเอาเก็บข้อมูลใส่ไว้เป็นบล็อกบล็อกบล็อกไว้ในอินเทอร์เน็ตในดิจิตอลเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรหัสที่มันเป็นโซ่คล้องกันระหว่างแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกที่มันมีฐานข้อมูลอยู่อันนั้นเขาเรียกว่า chain เลยกลายเป็นบล็อกเชน คราวนี้ทุกคนก็จะต้องมีรหัสในการแก้เวลาใครเข้าไปแก้ระบบที่มันไปอยู่ในเครือข่ายทุกคนจะรู้หมดคราวนี้ความโปร่งใสมันก็จะเกิดเพราะเวลาใครจะเข้าไปแก้ใครจะไปทำอะไรทั้งในระบบมันก็จะต้องเห็นชัดคราวนี้ภูเก็ตใช้บล็อกเชนทำอะไรได้บ้างเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ บล็อกเชนเพื่อสาธารณสุข แบบออสเตรเลียแบบแคนาดาแบบอังกฤษอีกหน่อยถ้าโรงพยาบาลในอบจ.เอาข้อมูลที่ ไม่ได้เป็นความลับมากและสามารถป้องกันได้แน่นอนเพราะมันเป็นบล็อกเชนถูกไหมมันยากมันไม่ใช่ว่าเอาข้อมูลไปเก็บไว้ในคลาวด์หรือในคลังของใครคนเดียวที่สามารถแฮ็กได้ง่ายๆอยู่ในบล็อกของแต่ละคนแต่ละคนแล้วเอารหัสมาล็อกกันมาเป็น chain เนี่ยอีกหน่อยท่านจะไปโรงพยาบาลวชิระหรือไปโรงพยาบาลอะไรหมอสามารถทำงานได้อย่างไร้รอยต่อ ตอนที่บริหารวัคซีน ตอนที่บริหารยาป้องกันยาปลอม ที่ออสเตรเลียที่อังกฤษ NHS ก็เริ่มใช้บล็อกเชนในการบริหารสาธารณสุขทำ smart contract ในการทำประกัน ท่านทำประกันไปแล้วมันอยู่ใน smart contract ไม่สามารถมีใครมั่วซั่วได้ทุกอย่างอยู่ในระบบใครจะเข้าไปแก้ไม่มีใครผูกขาดสามารถทำได้ อันที่สองสวีเดนเขาทำเขาเอาปัญหาที่ดินในสวีเดนทั้งกับพี่น้องชาติพันธุ์ก็ดีกับคนรวยดีมีจนก็ดีใส่บล็อกเชนให้หมด ไม่ใช่ว่าเราไปที่กรมที่ดิน แล้วพอเข้าไปแล้วมันเป็นกำแพงกั้นถูกไหมใครจะเป็นโฉนดใครจะเป็นไข่ดาวไม่มีใครรู้ ใครแก้จากสปกไปเป็นโฉนดก็ไม่มีใครรู้อีก เพราะคนที่อยู่ข้างหน้าเขาผูกขาดข้อมูลเอาไว้ ถ้าอีกหน่อย มหาดไทยเห็นด้วย ถ้าอีกหน่อยรัฐบาลเห็นด้วย ถ้าจะให้ดีให้ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกคนต่อไปไปเลยดีกว่าจะได้ทำให้ดู นี่แบบสวีเดนนี่แบบเอสโตเนียบิตคอยมันมีมันก็ดี คนที่จะใช้เป็นมันก็มีอยู่ไม่กี่คนพรรคเรามันก็มีไอตัวเก่งๆเยอะ แนะนำประธานวิปปกรณ์วุฒิแต่ก่อนทำ Bitcoin Center แนะนำด็อกเตอร์โจชัยวัฒน์คนนี้เคยอยู่แบงก์ชาติทำ digital currency ข้ามประเทศที่เรียกว่า mBridge ตัวจริงเสียงจริงทั้งสองคน ถ้ารัฐบาลยังไม่แน่ใจว่าทำยังไงมาฝากปรึกษาประธานวิปและดรโจรองหัวหน้าพรรคประชาชนได้ ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านอย่างณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิได้ แต่ถ้าจะเอาให้ดีให้เห็นผล เอาเทคโนโลยีมาลดความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุข ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับการบริหารจัดการที่ดิน อันนี้อบจอาจจะยังทำไม่ได้ แต่รัฐบาลสามารถทำได้ ต่อไปนี้ไม่มีแล้วที่ไข่ดาวรอบๆเป็นที่ภบท5มีโฉนดโผล่ขึ้นมาอยู่อันเดียวตามเกาะต่างๆ สามารถบริหารจัดการได้ทำเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวกับการประกันได้ ทั้งหมดทั้งปวงนี้คือการใช้เทคโนโลยีที่ทำให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปมากกว่าบิตคอยน์แต่ไปไกลถึงขนาดบล็อกเชนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ คนที่จะอธิบายแบบนี้ได้ คนที่จะทำงานแบบนี้เป็นรูปธรรมได้ ต้องเป็นคนที่เข้าใจในสาธารณสุขอย่างหมอโอ คนที่เข้าใจเทคโนโลยีแบบนายก AI เลยเนี่ยณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยแค่สองคนนี้เขารวมพลังกัน ก็สามารถที่จะทำให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เป็นสิ่งที่ทำให้ภูเก็ตไม่เป็นสองรองใครในภูมิภาคนี้เลยครับพี่น้องครับ เอาตบมือดังๆ ให้หมอโอ และคุณณัฐพงษ์ส่งกำลังใจไปหาเขาที่อาจจะยังไม่อยู่ในภูเก็ตตอนนี้ พี่น้องพอจะเห็นภาพหรือยังว่าการทำงานทางการเมืองแบบพรรคประชาชนนั้น มองไกลกว่าที่มีอยู่ณปัจจุบัน และมีความตั้งใจจริง และเราเชื่อว่าถ้าเราชนะที่นี่ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ ความเปลี่ยนแปลงที่ท่านถวิลหาในเกาะภูเก็ต เพื่อที่จะให้เกาะภูเก็ตเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน และเป็นสวรรค์ของพวกท่านด้วย ผู้ที่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่ เราละเลยพวกท่านมาเป็นเวลานาน ถึงเวลาคนภูเก็ตยืนขึ้น เข้าคูหาวันที่ 1 กุมภาคูหาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็น ท่านวางแผนเลยว่าจะไปเมื่อไหร่ แล้วผลัดกันไป ไปกันเยอะๆ อย่าไปคนเดียวมันเหงา มีพ่อ มีพ่อ มีแม่ มีพาแม่ มีพี่ มีพี่พาพี่ มีน้องพาน้องไปด้วย แล้วไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลาย กาหมายเลข 2 ส่งให้นายกอบจ.ของท่านคนต่อไปชื่อหมอโอเลอศักดิ์ แล้วเรามาเปลี่ยนภูเก็ตไปด้วยกันครับ ขอบพระคุณมากครับ